สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำมาเป็นพิเศษ จะมาอัปเดตเกี่ยวกับช่วงของดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ที่โคจรดับที่ราศีมังกรนะครับ ก็จะอัปเดตดวงชะตาในช่วงที่ดาวดับตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ ให้กับชาว สิบสอง ราศีนะครับ อัปเดตช่วงของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ดับ ของชาว สิบสอง ราศีนะครับ ก็ในช่วง ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ดาวอาทิตย์ ยกจากราศีธนูเข้าไปสู่ราศีมังกร ก็จะเป็นช่วงที่ในราศีมังกรตอนนี้จะมีดาวโคจรรวมตัวกันอยู่ สี่ ดวงมีดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพุธนะครับ เป็นช่วงที่ดาวโคจรรวมตัวกัน อยู่ในราศีเดียวกันพร้อมกันถึง สี่ ดวง แล้วก็จะส่งผลให้ดาวจะค่อยๆดับไปทีละดวงนะครับ ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ เออ ตั้งแต่ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี แล้วก็ดาวพุธจะโคจร จะดับไปเรื่อยๆนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย ดาวเสาร์ก็จะเริ่มดับนะครับ ซึ่งผลจะเป็นยังไงกับชาว สิบสอง ราศีเกี่ยวกับดาวดับในครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวซินแสพยากรณ์ให้ฟัง ครบทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับ ก็จะบอกว่าอ้างอิงจากลัคนานะครับ ท่านใดไม่รู้ลัคนาคลิปวิดีโอใต้คำอธิบายในคลิปนี้ ไปดูแล้วก็ผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตา สิบ ลัคนาส่วนตัว ก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ สำหรับในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ดาวโคจรรวมตัวกันส่งผลไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าใครติดตามทางหน้าโซเชียลอยู่เนี่ยซินแสก็จะ พูดเตือนแนะนำว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆให้มาก โดยเฉพาะชาวสี่ราศี ชาวกรกฎ ชาวตุล ชาวมังกร แล้วก็ชาวเมษ เป็นช่วงที่จะต้องระวังอุบัติเหตุให้มากๆ ตั้งแต่ช่วงนี้ไป จนถึงใกล้ๆปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ ช่วงที่ดาวโคจรส่งผลผลไม่ดีกับดวงชะตาจะมีเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุ แล้วก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วย ต่างๆเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ บางคนก็จะเจ็บป่วยผ่าตัด ปุบปับกระทันหันขึ้นมา ก็จะอยู่ในช่วงช่วงเนี้ยจากนี้ไปจนถึงราวๆปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะครับ ราศีแรกเลยที่จะพูดถึง ที่จะจะอธิบายให้ ฟังทำนายทุกราศีเลยนะครับ ราศีแรกเลยก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมังกร มังกรนะครับ มีดาวรวมตัวกันสี่ดวง แล้วก็ เป็นช่วงที่ดาวพุธ จะเริ่มโคจรเสียแล้วนะครับดาวพุธโคจรเสียในครั้งนี้นี่ก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีมังกรเรื่องการเจรจาตกลงนัดหมายอะไรต่างๆหรือว่าการติดต่ออะไรต่างๆที่เป็นมาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือว่าเลื่อนออกไปแล้วก็ไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นัก ถามว่าถ้าเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปนานแค่ไหนเลื่อนออกไปสักราวๆหนึ่งเดือนเลยนะครับถ้ามีการเลื่อนอะไรต่างๆออกไปการเจรจาตกลงหรือบางคนไปคุยนัดหมายเกี่ยวกับเรื่องงานมา ก็จะถูกเลื่อน ไป confirm หรือไปเริ่มต้นอะไรกันใหม่ในอีกสักช่วงหนึ่งเดือนจากนี้ไปนะครับจะเป็นช่วงจากนั้น ช่วงนี้เนี่ยพุธโคจรทับลัคนาและมีดาวร่วมอยู่สามดวงในด้านดีก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับชาวราศีมังกรจะมีโชคเกี่ยวกับทางด้านเรื่องงานเข้ามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือเดือนเศษจากนี้ไปนะครับใครรอคอยคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามาแน่แต่ว่า มันอาจจะมีคุยเงื่อนไขอะไรบางอย่างแล้วก็มีเลทมีเลื่อนอะไรบางอย่างออกไปนะครับถ้าได้งานก็คงไม่ได้งานได้งานเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้เริ่มในเร็วๆนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วก็ช่วงดาวเสาร์ดับพฤหัสดับเนี่ย จะต้องระวังนิดหนึ่ง ชาวราศีมังกรบางคนอาจจะมีเรื่องเครียดๆบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับอาจจะมีเรื่องเครียดๆอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยจะมีเรื่องเครียด เข้ามาสู่ตัวเองช่วงนี้ก็ มีอะไรเกิดขึ้นมาก็ค่อยๆแก้ปัญหาเดี๋ยวจะผ่านได้ส่วนอีกเรื่องที่จะต้องระวังก็คือเรื่องอุบัติเหตุนะครับราศีมังกรระวังอุบัติเหตุไปจนถึงราวๆปลายเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนี้ใครมีเวลาก็ไปแก้เคล็ดแก้เคราะห์ให้ตัวเองนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร โชคการงานมีแต่อาจจะมี เอ่อเงื่อนไขมีอะไรต่างๆที่จะต้องคุยกันหลังจากนี้นะครับ ส่วนราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกุมครับ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวมาดับอยู่ใน ภพวินาศ สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยในด้านดีก็ ก็มีนะครับก็คือ การดับของดาวในครั้งนี้พฤหัสและเสาร์ที่ดับเนี่ยไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับไม่ได้ส่งผลโดยตรงอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมเลยแต่ในด้านเนี้ยในช่วงจากนี้ไปราวๆหนึ่งเดือนเนี่ย ชาวราศีกุมดวงเกี่ยวกับทางด้านการงานอะไรต่างๆไม่ดีนะครับจะต้องเตือนนิดหนึ่งดาวพุธก็ตกวินาศด้วย ก็จะเป็นช่วงที่ จะคุยจะติดต่อหรือจะอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆเนี่ย ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะต้องรอไปเป็นเดือนหรือเดือนกว่าถึงจะเกิดความชัดเจนอะไรต่างๆช่วงนี้คุยได้ไหมคุยได้ครับคุยได้ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วก็ ทุกอย่างอาจจะ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ถ้าเป็นเรื่องงานก็ติดตามให้ดีๆนะครับ มีโอกาสที่จะจบกันได้อยู่สักราวๆ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ จะทิ้งช่วงไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย เอ่อใครมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายอะไรต่างๆเนี่ยระวังอย่าไปขัดใจกับผู้ใหญ่เจ้านายนะครับ ขัดใจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดาวพฤหัสกำลังจะดับ ขัดใจช่วงนี้อาจจะอยู่ๆอาจจะมี เรื่องฟ้าผ่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ราศีต่อไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ชาวมีนเนี่ย จะมีผลคล้ายๆกับชาวลัคนาราศีมังกร โชคเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามาโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ เกณฑ์เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานมีเข้ามานะครับ อาจจะมีคำสั่งหรือมีอะไรลงมา แต่ว่า จะจะไปตามคำสั่งนั้นช่วงไหนเนี่ย ก็ให้ดูรายละเอียดจากตรงนั้นนะครับ แต่เกี่ยวโชคเกี่ยวกับเรื่องงานมีมาแน่นะครับ ใครทำงานเอกชนอะไรต่างๆเนี่ย ทำเรื่องขอย้ายไว้หรือว่าอยู่ๆ ผู้ใหญ่เจ้านายให้โอกาส กับตัวเราเกี่ยวกับเรื่องงาน ให้ เราพิสูจน์ตัวเองอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาสู่ชาวราศีมีนนะครับ แล้วในช่วงที่ดาวเสาร์ดับกับพฤหัสบดีดับเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย จะต้องระวังเกี่ยวกับดาวพุธให้มากนะครับ ดาวพุธเสียด้วย ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารให้มาก บางอย่างอาจจะสื่อสารเข้าใจผิดแล้วทำให้ ตัวเราเนี่ย ไปทำอะไรผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับการสื่อสารให้ดี เกี่ยวกับโชคทางด้านหน้าที่การงานเนี่ยมีเข้ามาแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมษครับ ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเตือนนิดหนึ่งหนึ่งเดือนจากนี้ไป ระวังอุบัติเหตุให้มากๆนะครับ มีเกณฑ์เจ็บป่วยผ่าตัดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ หลายคนก็ไปแก้เคล็ดแก้เคราะห์แล้วนะครับ ช่วงนี้ใครจะทำศัลยกรรมทำฟันขูดหินปูนอะไรต่างๆ หรือบริจาคโลหิตอะไรต่างๆเนี่ยทำได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษมีกลุ่มดาวรวมตัวกันอยู่ในภพกัมมะ ก็ จะถือว่า จากกลุ่มดาวที่ส่งผลตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับ จะเป็นการตกลงเจรจาอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยจะมีเค้าโครงเรื่องราวดีๆเข้ามา แต่ยังไม่จบนะครับ จะเป็นในลักษณะของ ต้องใช้ระยะเวลารอคอยเป็นเดือนนะครับ จะไปชัดเจนก็ปลายเดือนกุมภาพันธ์อีกเช่นกัน ช่วงที่ดาวพุธโคจรเดินดีแล้วเนี่ย ไอ้โชคเกี่ยวกับเรื่องงานหรือความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานที่เข้ามาในช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยถึงจะปรากฏนะครับราวๆเดือนเศษปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปโชคเรื่องงานมีเข้ามานะครับแล้วก็ ดวงเกี่ยวกับทางด้านการเงินในช่วงเดือนมกราคม ชาวลัคนาราศีเมษก็ถือว่า ยังมีโชคทางด้านการเงินอยู่แต่เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ไปเนี่ยระวังจะมีเรื่องเรื่องร้อนๆเสียเงินเสียทองแบบเร่งด่วนเข้ามาระวังทางด้านการเงินและอุบัติเหตุให้มากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษส่วนพฤหัสกับกับเสาร์ดับ ในช่วงที่ดาวดับเนี่ยการงานจะขลุกขลักติดขัดมีปัญหานะครับใครทำงานอะไรอยู่เนี่ยเคยทำได้อย่างราบรื่นหรือว่าไม่ติดปัญหาอะไรก็จะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นมาค่อยๆแก้ไขปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยกลุ่มดาวตรงนี้ตีโกนถึงลัคนาราศีพฤษภ พฤษภเนี่ยมองว่าจะเป็นในด้านดีนะครับจะเกิดโชคความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานแล้วก็ใคร หลายคน ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานสำคัญหรือว่า ให้โอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานเราโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ทางด้านเบื้องหลังอะไรต่างๆนะครับงานเป็นที่ปรึกษาหรือเบื้องหลังอะไรต่างๆเนี่ยโชคการงานมีเข้ามาแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนดาวดับในครั้งนี้เนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องความคิดนะครับตัวเราอาจจะ เกิดความคิดสับสนวุ่นวายอะไรต่างๆแต่ เป็นส่งผลไม่มากกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งสุขภาพเจ็บความเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณช่วงท้องลำไส้กระเพาะอาหารสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าในด้านการงานเนี่ยถือว่าจะมีโชคนะครับแล้วก็จะมีข่าวดีแต่ว่า พุธเสีย นะครับอาจจะช้านิดหนึ่งแต่ว่าดีแน่นอนนะครับ ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวไปดับในภพมรณะ ชาวราศีเมถุนนี่แทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยก็จะมีเกี่ยวกับให้ระวังเกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้นะครับระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้แต่ดวงทางด้านการเงินเนี่ยถือว่ามีโอกาสมีโชคค่อนข้างดีเลยดาวพุธตกเสียนะครับระวังปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาหรือว่าการไปเจรจาอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ย จะเสียเปรียบหรือว่าจะเกิดการผิดพลาดอะไรต่างๆระวังมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาสัญญาอะไรต่างๆในช่วงนี้ถ้าจะทำ ต้องรอบคอบให้มากแล้วก็ระวังตัวเองจะเกิดความเสียเปรียบหรือว่าถ้าเลื่อนได้เนี่ยกลางเดือนหน้าไปถึงจะเป็นช่วงโอกาสที่จะค่อนข้างจะดีกว่าถ้าเลื่อนไม่ได้ก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับส่วนโชคทางด้านการเงินมีมาแล้วถ้าโชคการงานเนี่ยชาวเมถุนรออีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวมีมาเมื่อไหร่เนี่ยจะมาอัปเดตให้ฟังไม่นานจากนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยจะต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับเรื่องดีก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานโอกาสต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามาเลยนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะมีการ ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยแบบคาดไม่ถึงที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงหลังจากนี้นะครับหลายคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานแบบคาดไม่ถึงเลยหรือว่า เอ่อไปทำเรื่องอะไรต่างๆไว้เนี่ยอยู่ๆก็จะมีคำสั่งอะไรออกมาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับหรือในทางที่ตัวเองต้องการที่จะเปลี่ยน เรื่องที่จะต้องระวังเรื่องที่ไม่ดีก็คือระวังอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วย ผ่าตัดนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงเคราะห์ของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ใครที่มีอาการเกี่ยวกับกระดูกเส้นอะไรต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับระบบประสาทระวัง อาการมันจะกำเริบขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับระวังเกี่ยวกับแข้งขาด้วยการเดินเหินอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเรื่องกระดูกสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ใครคาดหวังรอคอยอะไรต่างๆเนี่ยจะมาเหนือคาดนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างจะดีแต่ให้ไประวังเคราะห์ของตัวเองด้วยส่วนราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ไปดับในภพอริ ถือว่าไม่ส่งผลอะไรมากมายกับชาวลัคนาราศีสิงห์นักแต่ช่วงนี้เนี่ยพุธเสียการงานไม่ค่อยดีนะครับการงานจะไม่ค่อยดีเลยแล้วก็ งานอะไรต่างๆที่คาดหวังเนี่ยจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่หรือเกิดปัญหาติดขัดอยู่มากพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ในด้านการเงินความรักช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาทำให้ต้องคิดหนักอะไรมากมายอยู่พักหนึ่งนะครับเข้าสู่เดือนหน้าไปเนี่ย ทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ดวงการเงิน เข้าสู่เดือนหน้าไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดือนหน้าเนี่ยไประมัดระวังการเงินให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวดับในครั้งนี้เนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องงานการเจรจาตกลงอะไรต่างๆเนี่ยมีผิดพลาดคลาดเคลื่อนแน่นอนนะครับโดยเฉพาะถ้าเราเป็นผู้นัดเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรต่างๆค่อนข้างสูงเลยถ้าคนอื่นนัดหมายมาก็ให้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้แล้วก็ทำใจบางอย่างไว้นะครับว่ามันอาจจะต้องมีเลทมีเลื่อนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ครับลัคนาราศีกันย์เนี่ยดวงชะตาเข้าสู่จุดพินทุบาทนะครับชาวราศีกัน ในด้านดีก็อาจจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาหรือว่าข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานโดยเฉพาะใครที่มองหางานใหม่หรือว่าสมัครงานอะไรต่างๆไว้เนี่ย จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาแต่ว่าดาวพุธเสียนะครับอะไรบางอย่างอาจจะชะลอชะงักงานในช่วงนี้ไปแล้วก็ ใครที่เบื่อเรื่องงานที่จะเปลี่ยนงานเนี่ยแนะนำว่าลองได้งานใหม่ก่อนค่อยตัดสินใจนะครับอย่าออกมาแล้วก็ไปหางานเพราะว่า จะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะหางานยากค่อนข้างมาก ใครที่ลาออกมาแล้วคิดว่าจะหางานให้ได้ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องตกงานยาวหลายเดือนช่วงนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองใช้เงินใช้ทอง ใครมีเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆอยู่แล้วเนี่ยต้นเดือนเนี่ยไปเสียเงินแก้เคล็ดเลยคือไปจ่ายซะให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดวงการเงินจะได้มีโชคเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุล เตือนว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัดนะครับเรื่องสำคัญที่จะต้องเตือนชาวราศีตุลไว้แล้วก็ ชาวราศีตุลพฤหัสกับเสาร์ดับในภพพันธุระวังจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยรถรานะครับหรือว่าทรัพย์สินของตัวเองจะเกิดปัญหาขลุกขลักหรือปัญหาอะไรบางอย่างหลายคนจะมีดวงเกี่ยวกับ การซ่อมบ้านซ่อมรถหรือว่าการย้ายที่อยู่ย้ายบ้าน อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไกลสำหรับชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ใครเดินทางไกลจะได้โชคนะครับชาวลัคนาราศีตุล เดินทางไกลแล้วจะได้โชคได้ความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานมานะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุให้มากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกพิจิกนี่จะต้องบอกเลยว่าเดือนสองเดือนจากนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงค่อนข้างดีนะครับโชคงานกำลังจะมีเข้ามาแล้วหลายคนกำลังรอคอยอยู่กำลังรอคำตอบอะไรต่างๆอยู่อาจจะช้านิดนึงแต่ว่าเป็นข่าวดีแน่นอนนะครับระยะเวลาก็คงไม่เกินหนึ่งเดือนจากนี้เนี่ยคงจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องงานส่วนใครทำงานทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เร่งมือนะครับดาวพุธเสียก็ไม่เป็นไรเอาออเดอร์มาก่อน จะตัดสินใจหรือว่าจะส่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะครับแต่ออเดอร์เรื่องงานต่างๆเนี่ยจะมีเข้ามาในช่วงพุธเสียก็ทุกอย่างอาจจะรั้งรอช้าลงไปนิดหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ระวัง ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนดวงการเงินก็มีเรื่องร้อนๆต้องใช้เงินอยู่เช่นกันนะครับ ส่วนราศีสุดท้ายก็จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายที่จะอัปเดตให้ฟังนะครับชาวธนูเนี่ยดาวมาดับอยู่ในภพ กระดุมพระหรือว่าภพการเงินช่วงนี้เนี่ยชาวธนูหลายคนจะมีโชคทางด้านการเงินเข้ามาจริงๆมีเข้ามาก่อนหน้านี้ละ ช่วงก่อนสิ้นปีก็จะมีพวกโชคลาภลอยถูกหวยติดต่อกันมา สองสาม งวดนะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย หลายคนก็จะได้เงินได้ทองมาแล้วก็ดาวเกี่ยวกับทางด้านการเงินส่งผลอยู่ถึงตลอดเดือน มกราคม แต่พอเข้าสู่เดือน กุมภาพันธ์หรือว่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราจะมีเรื่องเสียเงินใช้เงินร้อนๆเข้ามานะครับแล้วก็ทุกเรื่องจำเป็นจะต้องจ่ายต้องใช้ด้วยแล้วก็ต้องระวัง จะต้องเอาเงินเอาทองไปช่วยเหลือ ใครสักคนหนึ่งหรือว่าคนใกล้ชิดเราจะมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับทางด้านการเงินในช่วงนี้นะครับ ชาวราศีธนูเนี่ยระวังการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ให้ดีนะครับหลายคนที่ได้เงินเป็นก้อนๆอะไรต่างๆมาเนี่ยก็จะมาใช้จ่ายหมดไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ส่วนดวงชะตาโดยรวมเนี่ยชาวราศีธนูดวงชะตากำลังจะดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับใครจะเริ่มต้นอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ายังเตรียมตัวอยู่ให้เตรียมตัวไปเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ไปเริ่มต้นอะไรต่างๆได้เลยดีแน่นอนครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ก็ซินแสก็จะอัปเดตไปทั้งหมดสิบสองราศี นะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ดับ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปดาวเสาร์ก็จะเริ่มดับแล้วใครที่มีเรื่องเครียดเครียดอะไรต่างๆอยู่เนี่ยความเครียดปัญหาอะไรต่างๆจะเข้ามาค่อยๆทับถมเข้ามานู่นนะ กว่าจะหมดรอบของดาวดับในครั้งนี้ก็ไปถึงวันที่หก กุมภาพันธ์หรือว่าช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นช่วงที่ บางราศีอาจจะเกิดปัญหาวุ่นๆอะไรหน่อยแต่เดี๋ยวถึงเวลาผ่านสัปดาห์แรกของกุมภาพันธ์ไปเนี่ยทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็เรื่องดีๆอะไรต่างๆก็จะมี สำหรับ ทั้งสิบสองราศีเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับดูคลิปแล้วก็ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนฝูงในโซเชียลของตัวเองด้วยส่วนท่านใดยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆอะไรต่างๆมาเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเราแล้วก็จะได้ติดตามได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ